สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเตนภพสุวรรณทอง ชื่อเล่นน้องต้นกล้าครับ อยู่ชั้นป หนึ่งทับหนึ่งครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงเพลงเทพทองครับ อยากเป็นกบห้าให้ร้องอบอบในกอหญ้า อยากเป็นปลาพ่นน้ำดำผุดว่าย อยากเป็นเป็ดห้าให้ว่ายน้ำตามสบาย อยากเป็นนกห้าให้น้อยน้อยเหินลอยฟ้า อยากเป็นกระต่ายโลดแล่นเล่นแสงจันทร์ อยากเป็นม้าโลดไล่ในไพศาล อยากเป็นไก่ห้าให้ขันจ้าท้าตะวัน อยากเป็นเด็กคนขยันดีกว่าเอิงเอิงเอย